เพื่อนๆคะร้านนวดไทยในประเทศสวีเดนนะคะถูกตำรวจลงอีกแล้วค่ะเข้าสู่ฤดูกาลของการกวาดล้างอีกแล้วนะคะซึ่งล่าสุดข่าวออกเมื่อเช้าของวันนี้เลยนะคะสดๆร้อนๆว่าร้านนวดไทยที่ตั้งอยู่ตอนกลางของประเทศสวีเดนนะคะถูกตำรวจลงนะคะแล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของการสอบสวนแต่คาดว่าหลักฐานค่อนข้างที่จะชัดเจนว่า ร้านนี้นะคะเบื้องหลังเนี่ยไม่ได้แค่นวดอย่างเดียวคือนาบด้วยก็คือขายบริการทางเพศเนาะแล้วก็ทาง จากการสอบสวนนะคะทางตำรวจมีหลักฐานรวมไปถึงมีบุคคลนะคะเคยซื้อบริการที่ตำรวจเฝ้าระวังคือเช็คมานานเหมือนกันนานแสนนานเหมือนกันแล้วก็ได้ทำการจับกุมชายท่านนี้นะคะแล้วก็ถูกตั้งข้อหาทั้งหมด32กระทงแต่ว่าชายท่านนี้นะคะ ชายท่านนี้ ยอมรับสารภาพ31กระทงค่ะว่าได้ทำการเดินสายนะคะซื้อบริการทางเพศตามร้านนวดต่างๆ ทั่วภูมิภาคของประเทศสวีเดนค่ะ17 ครั้งนะคะ17 ล้าน 4 ภูมิภาคของประเทศสวีเดนถ้าจำไม่ผิดนะคะรายละเอียดเพื่อนๆอ่านด้านล่างนี้เลยค่ะเพราะนิวก็เอาข้อมูลจากทางหนังสือพิมพ์ทางนี้มานะคะซึ่งเขารับสารภาพ31กระทงนะคะแล้วก็จะถูกทั้งจำและปรับนะคะซึ่งก่อนหน้านี้จะปรับอย่างเดียวแต่ตอนนี้คือออกกฎหมายออกใหม่ก็คือจะโดนจำคุกเนี่ยไม่ต่ำกว่า1ปีนะคะแล้วก็ปรับนิวไม่แน่ใจว่าทางตำรวจจะปรับเท่าไหร่นะคะแต่ใดๆเลยนะคะในส่วนของร้านนวดร้านนี้นะคะ ได้มีการสอบปากคำนะคะเจ้าของร้านซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าเขาไม่ทราบว่าลูกน้องหมอนวดเนี่ยจะ ทำรอบนอกนะคะคือขายบริการทางเพศรอบนอกตรงนี้ด้วยคือเขาไม่รับรู้นะคะคือเหมือนเขาปฏิเสธคำกล่าวหานะคะซึ่งร้านเนี่ยปกติลูกสาวเขาจะเป็นคนที่ดูแลอยู่ที่ร้านแต่ว่าตัวแม่เขาเป็นเจ้าของอันนี้จากข้อมูลตามข่าวที่นิวอ่านมานะคะถ้าเกิดมีการผิดพลาดยังไงก็มาค้านกันได้นะคะเผื่อคนไทยที่เป็นเพื่อนกันกับร้านที่ตำรวจลงล่าสุดเนาะใดๆเลยนะคะนิวอยากจะมาบอกแล้วก็เตือนสติเพื่อนๆอีกครั้งนะคะว่าทุกครั้งเนี่ยพอมันจะมีข่าวหรือตำรวจจะลงแบบเนี้ยนิวจะมีการ ออกมาทำคลิปเตือนเพื่อนๆนะคะ ต้นปีเพราะนิวเคยบอกว่ามันจะเป็นเทศกาลการแบบกวาดล้างเนาะและตำรวจจะลง เขาจะมีการประกาศก่อนต้นปีกลางปีเขาเริ่มสอบสวนสืบนะคะพอปลายปีเขากวาดล้างเลยซึ่งจะเป็นแบบเนี้ยทุกปีนะคะวนไปทุกปีแล้วเขาไม่มีการแบบว่ามัดมือชกเขาจะมีการประกาศแถลงข่าวก่อนแล้วก็มีการส่งสัญญาณรวมไปถึงล่าสุดเมื่อต้นปีเขามีการ ส่งสัญญาณแล้วนะคะว่าเขาตรวจสอบเข้าไปตรวจสอบระบบการชำระเงินผ่านมือถือเนี่ยมันจะมีศัพท์ เฉพาะเหมือนบาร์บี้เป็นศัพท์แบบว่าที่ทำให้ตำรวจสามารถแกะและรับทราบได้เลยนะคะว่าอันนี้คือศัพท์ของการซื้อขายบริการทางเพศแล้วมีการชำระเงิน2ครั้งในเวลาเดียวกัน double คือในเวลาใกล้เคียงกัน ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นความแบบว่า เรียกว่า เป็นข้อมูลเชิงลึกที่ตำรวจนะคะชุดสืบมีการแกะข้อมูลแล้วก็มีการแบบว่ามั่นใจว่าศัพท์พวกนี้คือการขายบริการทางเพศแล้วก็ทำธุรกิจเงินดำนู่นนี่นั่นเนาะเขาก็มีการออกมาเตือนเมื่อต้นปีนะคะ และปลายปีเขาก็ลงพื้นที่เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบแปลกใหม่หรือว่าเป็นการมัดมือชกนะคะเพราะว่าทางสวีเดนเนี่ยเขาจะใช้สื่อในการแจ้งให้ทราบก่อนถ้าเปลี่ยนแปลงได้แก้ไขได้แก้ไขเลิกได้เลิกนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาเขาจับเขาจะไม่มีการประนีประนอมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอหลังจากที่ทางรัฐบาลมีการประกาศเนี่ยนิวจะเอาข้อมูลตรงนั้นมาทำคลิปแล้วก็เตือนเพื่อนๆคนไทยเนาะแต่ก็ไม่วาย ยิ่งเตือนยิ่งเกิดนิวก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนิวก็แบบเนาะทั้งที่นิวเลือกที่จะเอาข้อมูลนี้มาลงที่แอป TikTok นะคะปกตินิวจะลงแค่แอปฟ้าแอปแดงเท่านั้นนะคะแต่นิวคิดว่าคนไทยในประเทศสวีเดนอ่ะที่มีธุรกิจร้านนวดแล้วก็ทำธุรกิจ ดำๆเทาๆนะคะเล่น TikTok กันนิวก็เลยเลือกที่จะเอามาแชร์มาลงในช่องนี้ด้วยหวังว่าจะพูด ปากต่อปากกันเพื่อเตือนกันเนาะแต่ก็ไม่วายก็เกิดเรื่องอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ฝากเอาไว้นะคะช่วยเตือนกันเลิกได้เลิกเนาะนิวค่อนข้างที่จะแบบยังไงอะ ให้ความสำคัญกับตรงนี้มากเพราะนิวรู้สึกว่า คนที่ทำธุรกิจร้านนวดที่เขาเดินสายแบบขาวสะอาด 100% เนาะโดนผลกระทบตรงนี้ด้วยเพราะนิวอ่านข้อความจากคนที่มาแสดงความคิดเห็นจากข่าวนี้นะคะคือแบบไปในทางลบแล้วก็สบประมาทหมอนวดแล้วก็ร้านนวดไทยในประเทศสวีเดนเยอะมาก คือแบบเราโดนตาหน้าไปแล้วต่อให้เรามั่นใจว่าร้านเราขาวสะอาดแค่ไหนเนาะโลโก้มันไปแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะเปลี่ยนแปลงเนาะเพื่อความยุติธรรมสำหรับคนไทยที่มีความตั้งใจไปเรียนสูตรแผนการนวดไทยเพื่อที่จะเอามารักษาคนเนาะปรากฏว่าต้องพลอยด่างพร้อยไปด้วยเพราะว่าความเห็นแก่ตัวความโลภนะคะ <laughs> ของ คนกลุ่มหนึ่งที่เปิดร้านนวดบังหน้าแล้วก็ทำธุรกิจแบบนี้เบื้องหลังมันเป็นอะไรที่แบบไม่สมควรนะคะเราควรที่จะรักษาชื่อเสียง แผนนวดไทยแบบขาวสะอาดเอาไว้เนาะเผื่อเก็บเอาไว้ให้รุ่นน้องต่อไปที่เขาไปเรียนสูตรนี้มาและต้องการที่จะย้ายมาอยู่ย้ายมาเปิดร้านมีชีวิตใหม่ที่ประเทศสวีเดนเนาะเพื่อที่เขาจะไม่โดนตาหน้าแล้วก็โดนแบบว่า ยังไงหังเล่ไปด้วยเนาะตรงนี้นิวก็อยากจะมาเตือนค่ะใดๆเลยนิวก็อยากจะฝากเอาไว้นะคะแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้นะคะทบทวนแล้วก็เตือนสติแล้วก็เตือนกันปากต่อปากเนาะไม่มากก็น้อยจากคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นิวคงจะต้องขอลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะเดี๋ยวนิวจะมาพูดเรื่องของKronofogden อันนี้คือสำคัญมากเดี๋ยวเพื่อนๆลองมาฟังนะคะคลิปหลังจากนี้เดี๋ยวนิวจะทำอีกคลิปหนึ่งค่ะอันนี้คือสำคัญมากๆเลยสำหรับคนที่ติดแบ็คลิสต์ แล้วไปยืมของเพื่อนแล้วถูกยึด ทิ้งไว้ท้ายๆนะคะเดี๋ยวเรามาฟังในคลิปต่อไปค่ะคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆจ๋าโชคดีกันทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย